ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้ากับบรรยากาศสวยๆครับผม ที่สวนสาธารณะเมืองอัมปัง ประเทศมาเลเซียครับผม ข้างหน้าก็ใจกลางเมืองนะครับ เมืองหลวงครับผมปุ่น ตึกแฝดตึกแฝด ตึกสวยๆครับ สวัสดียามเย็นครับผม ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้าพี่น้องโอ้กับตึกสวยงาม บรรยากาศดีๆโอ้โหหลังฝนตก ยอดครับผม มันสร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับผม อย่าคิดเยอะ สิ่งใดนี่มีความสุข เอาเข้ามาในสมอง อยู่ดีกินดี กินให้อิ่มนอนให้หลับนะครับผม อย่าวิตกกังวลให้เยอะ สิ่งไหนที่จะเกิดมันก็เกิด ขอให้พี่น้องเมืองไทยทุกท่านญาติพี่น้องทั้งสุรินทร์เด้อพี่น้องพี่น้องข่อยสุรินทร์ บุรีรัมย์อุบลศรีเกษ ไปปลอดภัยสระแก้วปราจีนบุรี ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเด้อครับเด้อ ไม่อยากให้เกิดก็เกิด สิ่งนี้ ขอให้มีความสุขครับผมอย่าคิดเยอะ บาย โอเคครับผม สวัสดียามเย็นครับผม